พี่แววป้องได้ยินคุณลุงพูดถึงเรื่องนวดใช่ไหม
อืมงี้เราไปหาคุณลุงที่ห้องนวดกันดีกว่านะ
งั้นเราไปหาคุณลุงกันเถอะค่ะ
ไปเลยจ้า
คุณลุงครับเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ไปไหนกันมาเนี่ย โอ้ยลุงปวดขาลุงก็เลยมาหาหมอเขาให้เขาช่วย ทำให้ลุงหายปวดหน่อย
นวดแล้วจะหายปวดได้ยังไงคะ น่าจะปวดมากขึ้น
การนวดเนี่ยนะมันเป็นเทคนิคศิลปะแบบไทยอย่างหนึ่งในการรักษาซึ่งมันช่วยในการรักษาโรคหลายอย่างที่บางครั้งเนี่ยยาก็ช่วยไม่ได้หรือว่าการที่เราบางครั้งเรานวดเนี่ยเราไม่ต้องไปกินยาแก้ปวดมันก็ดีกับร่างกาย
จากที่แววเคยอ่านในหนังสือสารานุกรมนะคะ การนวดเป็นศาสตร์และศิลป์ที่มีมานานแล้ว มีวิวัฒนาการแล้วก็พัฒนาองค์ความรู้อย่างต่อเนื่อง
อืม
เป็นกระบวนการดูแลสุขภาพแล้วก็รักษาโรค โดยอาศัยการสัมผัสอย่างมีหลักการ ระหว่างผู้ให้การรักษาและผู้รับการรักษา
ป้องเคยเห็นหมอใช้ศอกใช้เข่านวดด้วย
อันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าการนวดแบบเชลยศักดิ์คือเป็นเรื่องการนวดแบบพื้นบ้านคนสามัญชนเนี่ยเขาก็ช่วยกันนวดกันตรงไหนเจ็บตรงไหนป่วยก็ใช้ศอกมั่งลงเข่ามั่งนะ
นอกจากนี้เนี่ยนะ การนวดแบบเชลยศักดิ์ยังมีอีกชื่อหนึ่งว่าการนวดจับเส้น เพื่อให้คลายกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้เลือดลมไหลเวียนได้ดีขึ้นด้วยล่ะ
แล้วที่หมอนวดคุณลุงอยู่เป็นแบบไหนคะ
เขาเรียกกันว่านวดแบบราชสำนักเป็นการนวดโดยใช้นิ้วโป้งและก็ปลายนิ้วในการนวดซึ่งเป็นการนวดถวายพระมหากษัตริย์แต่โบราณนั่นนะแล้วก็การนวดประเภทนี้เนี่ยไม่นิยมใช้ศอกใช้เข่าแล้วเวลานวดก็จะต้องมีความสุภาพอ่อนโยนเวลาหายใจก็ไม่ก้มหน้าหายใจลดคนถูกนวดถ้านวดก็ใช้วิธีนอนตะแคงบ้างนอนหงายบ้างหรือว่านั่งแต่จะไม่นิยมใช้วิธีดัดหรือใช้วิธีลงศอกลงเข่าดัด
แล้วหมอนวดจะรู้ได้ไงครับว่าจะต้องนวดแบบไหน
ไม่ยากเลยก็ถ้าเกิดเป็นการนวดแบบเชลยศักดิ์ก็จะเหมาะกับคนทั่วไป แต่ว่าถ้าเกิดเป็นการนวดแบบราชสำนักเนี่ยจะเหมาะกับผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุ
นอกจากว่าการนวดแบบเชลยศักดิ์หรือแบบราชสำนักแล้วเนี่ยเด็กๆทั้งหลายรู้ไหมว่ามีการนวดแบบแบบไหนอีก
นวดแบบฝ่าเท้าครับ
การนวดแบบฝ่าเท้าเนี่ยเป็นความเชื่อของชาวจีนที่เชื่อว่าบนฝ่าเท้ามีจุดสะท้อนของอวัยวะต่างๆที่อยู่ภายในร่างกาย การใช้นิ้วมือกดตามจุดต่างๆที่อยู่บนฝ่าเท้า รอบหลังเท้า แล้วก็รอบข้อเท้าเนี่ยจะเป็นการกระตุ้นการทำงานของอวัยวะต่างๆภายในร่างกายให้อยู่ในสภาพสมดุล แล้วก็เป็นการรักษาโรคได้ด้วยค่ะ
หมอนวดนี่เก่งจังเลยนะครับ ต้องมีทักษะรู้ทฤษฎีแล้วก็รู้ร่างกายสรีระของเราด้วย
ลุงว่าคนที่เก่งที่สุดนั่นก็คือพี่แววของโป้งกับต้นน้ำนั่นแหละเพราะว่าแพทย์แผนไทยเนี่ยตอบได้หมดเลยทุกอย่าง
คงอยากเป็นหมอแผนโบราณอย่างที่พี่โป้งว่าแน่เลย
โอ้โห พี่ว่าพี่ไปเดินบริหารเท้าทางโน้นดีกว่า ไปละ
รอด้วยสิพี่แวว
อ้าวเดี๋ยวลุงนวดเสร็จแล้วลุงตามไปนะ
ร่วมสร้างนักสำรวจโดย บริษัทปตทจำกัดมหาชน บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด กลุ่มบริษัทแหลมทองสหการ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน